สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวภายในเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่านะ วัดไผ่ล้อมสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณสวนป่าไผ่ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์ได้มีชาวมอญพักอาศัยกันอยู่ ต่อมาที่แห่งนี้ได้ร้างลง จนมีความสงบที่ทำให้พระภิกษุเดินทางมาอยู่ที่นี่เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ชาวบ้านเห็นว่าสถานที่แห่งนี้มีความเหมาะสมที่จะเป็นสำนักสงฆ์ จึงสันนิษฐานกันว่า ต้นไผ่บริเวณนั้นถูกนำไปสร้างเป็นวัดและที่อยู่อาศัย เนื่องจากมีผู้คนเข้ามาอยู่และอาศัยเพิ่มขึ้น จึงเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อสุโขทัย พระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย ขนาดหน้าตัก 4 ศอก 9 นิ้ว สร้างโดยหลวงพ่อพูนเมื่อปีพุทธศักราช 2540 จุดนี้เป็นที่ที่ไว้สักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อพูน อดีตเจ้าอาวาสซึ่งยังคงสภาพเดิมไม่เน่าเปื่อย โดยทางวัดนำร่างท่านบรรจุโลงแก้วประดิษฐานภายในตัววิหาร บริเวณต่อมานั้นคือ พระพุทธเมตตา ต้นแบบมาจากประเทศอินเดียโดยหลวงพี่น้ำฝน เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมได้ดำเนินการออกแบบพระพุทธเมตตาที่ยกพระหัตถ์ด้านขวาขึ้นเหนือเสมอพระอุระ ดั่งเป็นการประทานพรแก่ผู้ที่มาสักการะจากท่าน ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ โดยมีขนาดหน้าตักกว้าง 5 เมตร สูง 7 เมตร ทางวัดไผ่ล้อมได้สร้างพระองคุลีมาลเถระองค์แรกในประเทศไทย ประดิษฐานไว้ภายในวัด เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์สำหรับการกลับตัวกลับใจเป็นคนดี ท้ายที่สุด คือกุมารทองสมบัติ เล่ากันว่าเป็นกุมารทองที่อยู่กับหลวงพ่อพูนมาตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็นหนุ่ม